สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวราชบุรีทุกท่านครับ ไม่ต้องเขินอายไม่ต้องเขินอายมาได้มาได้พี่ทหารตำรวจไม่ทำร้ายเรา เขาก็คนราชบุรีเราก็คนราชบุรีคนราชบุรีไม่ทำร้ายกันครับ วันนี้ดีใจมากๆนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ดีใจมากๆที่ได้มายืนพูดต่อหน้าทุกท่านในจังหวัดอันเป็นบ้านเกิดของตัวเอง และที่ดีใจกว่านั้นครับ คือคนราชบุรีไม่ว่าจะเป็นอายุไหนไม่ว่าจะใส่เครื่องแบบหรือไม่ มาช่วยกันวันนี้เพื่อประกาศให้คนทั้งประเทศรู้ว่าราชบุรีไม่ได้มีดีแค่ปากสสครับ เอาตรงๆวันนี้ตั้งใจจะไม่พูดถึงสสคนนั้น ไม่อยากจะให้ค่าไม่อยากจะให้ราคาไม่อยากจะถือสาคนสติไม่สมประกอบ แต่มันก็ต้องมีบ้างอะฮะมันเขี้ยว สักหน่อย นะฮะ เพราะอะไรล่ะครับผมเข้าใจว่าเดี๋ยวนี้หลายคนก็เขินฮะ ไม่กล้าไปบอกคนอื่นว่าเป็นคนราชบุรีเพราะอะไรเลยครับเพราะเราดันโชคร้ายครับมีสสตัวดีผีเจาะปากมาเกิด มันสร้างเรื่องสร้างราวครับละลานทะเลาะกับคนอื่นไปทั่ว นี่ทะเลาะกับคุณบุ๋มปนัดดาหลายคนคงเห็น ถึงขนาดท้าคุณบุ๋มปนัดดาลงสมัครเลือกตั้งแข่งกัน มันน่ามั่นใจมาก ผมจะบอกให้ถ้าคุณบุ๋มปนัดดาย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่เขตที่สสคนนั้นลงผมจะย้ายทะเบียนบ้านตามไปกาให้คุณบุ๋มปนัดดาครับ อย่าว่าแต่คุณบุ๋มปนัดดาเลยถ้ารัฐธรรมนูญเปิดช่องถ้ากกต.อนุญาตให้วิญญาณหมาที่พ่อเขายิงตายลงสสผมก็จะเลือก ผมหงุดหงิดนะเนี่ย แล้วเข้าใจว่าคนราชบุรีหลายคนก็หงุดหงิด รู้แล้วว่าหงุดหงิด แต่ก็ช่างแต่ครับ วันนี้เนี่ยเรามาก้าวข้ามเขาคนนั้นกัน เราคนราชบุรีมาก้าวข้ามสิ่งชั่วร้ายของจังหวัดกัน วันนี้ผมไม่ได้จะมาปลุกระดมนะฮะ ไม่ได้จะมาสร้างความปั่นป่วน ไม่ได้จะมาสร้างสถานการณ์ แต่จะมาเพื่อชี้แจงไขข้อสงสัยให้กับพ่อแม่พี่น้องหลายคน ที่สงสัยว่า ไอเด็กพวกนี้ออกมากันทำไม ง่ายๆครับ เด็กอย่างเราเนี่ย ไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ เราออกมาเพื่อเรียกร้อง ออกมาเพื่อส่งเสียง ให้กับใครก็ตามที่นั่งแท่นอยู่ในอำนาจให้หันหลังกลับมาฟังเยาวชนอย่างเราบ้าง แต่ครับ จริงๆเราอยากให้เขาได้รู้ฮะ ว่าเด็กอย่างเราเนี่ยก็มีหัวคิด เด็กอย่างเราก็มีหัวใจ เด็กอย่างเราไม่จำเป็นต้องอาศัยให้ใครมาจูงจมูกเราก็คิดเองเป็น ผู้ใหญ่หลายคนบอกไอเด็กพวกนี้โง่ เด็กพวกนี้คิดเองไม่ได้ เด็กพวกนี้ถูกล้างสมองประธานโทษรัฐจะล้างสมองแล้วกี่รอบเรายังไม่โง่เชื่อเลย แล้วมาบอกว่าเราเชื่อคนง่าย ขนาดวันนี้พ่อแม่ไม่ให้มาเรายังแอบมาเลย จะหาว่าเชื่อคนง่ายได้ยังไง ถูกไหมฮะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเนี่ย เป้าหมายของเรามี3ข้อง่ายๆครับ จำไม่ยากเลยครับ3ข้อง่ายๆ 1พวกท่านต้องหยุดคุกคามประชาชน 2ให้มีการยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ 3ครับแก้ไขรัฐธรรมนูญเปิดช่องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครั้งใหม่ครับ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่าเอ้ยเราอายุเยอะแล้วเป็นอัลไซเมอร์จำไม่ได้3ข้อยากเกิน สรุปรวมให้1ข้อง่ายๆฮะ เราต้องการการเมืองที่ดีกว่านี้ เป้าหมายของเราคล้ายกันกับพ่อแม่พี่น้องที่เคยเรียกร้องมา คล้ายกันกับพ่อแม่พี่น้องที่เคยใช้มือตบตีนตบหรือนกหวีด ทุกคนล้วนต้องการการเมืองที่ดีกว่าเราก็เช่นกัน ท่านต้องการการปฏิรูป เราก็ต้องการการปฏิรูป แต่การปฏิรูปของเรา ต้องการให้คนของประชาชนมาปฏิรูปไม่ใช่เอาทหารใกล้เกษียณวัยเมนกำลังระเหยมาปฏิรูปให้เรา ประเทศคือบ้านทหารคือรั้วเมื่อรู้ว่าตัวเองเป็นรั้วอย่ามั่วทำตัวเป็นเจ้าของบ้าน หลายคนเถียงฮะ เถียงหืดขึ้นคอครับ ว่านี่ลุงตู่ก็ปฏิรูปอยู่ ใจเย็นๆไม่ได้หรือยังไง ผมจะ <laughs> อยากจะโอ่งทุ่ม นี่นะหรือผลของการปฏิรูปที่ท่านต้องการ นี่นะหรือการปฏิรูปที่ท่านเรียกร้อง การปฏิรูปที่ได้งูเห่านั่งอยู่ในสภาได้พ่อขายยาเป็นรัฐมนตรี การปฏิรูปที่คนถือปืนฉีกกฎหมายแล้วบอกให้คนมือเปล่าเคารพกฎหมาย นี่นะหรือการปฏิรูปที่ท่านต้องการ การปฏิรูปต้องการที่เรามีผบ.ทบ.ติดยศได้ตั้งแต่ตะตุ่มยันลูกกระเดือก แล้ววันๆไม่ทำอะไรออกมาร้องไห้อย่างเดียวครับ งานผบ.ทบ.ง่ายมาก ค่ายทหารตอนนี้คงสั่งซื้อยาหม่องตาถ้วยทอง งานท่านง่ายครับการปฏิรูปแบบนี้เลยยังต้องการ แบบนี้แหละครับพี่ๆตำรวจ ขนาดผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างตำรวจยังไม่สามารถให้ความเป็นธรรมกับตำรวจได้เลย กฎหมายประเทศนี้ศักดิ์สิทธิ์เฉพาะคนจนหรืออย่างไร ทำไมเราต้องแขวนพระครับในเมื่อถ้าเรากลัวตำรวจเราแขวนกระทิงแดง แค่นี้ก็ไม่จับแล้ว หลายคนบอกเฮ้ยพูดแบบนี้ ด่ารัฐบาลแบบนี้เกลียดรัฐบาลหรือไงผมบอกผมไม่ได้เกลียดนะ ผมรักท่านจะตายวันเอกประยุทธ์อ่ะ ผมรักท่าน หลายคนมาถามถึงพลเอกประยุทธ์ผมก็ตอบเชียร์ท่านนะ มีคนถามว่าเฮ้ยเชิง ตั้งแต่รัฐบาลนี้มาเนี่ย ฮะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น บอกผมก็เชียร์ท่านนะบอกว่าเนี่ยมีคนถามมาตั้งแต่นายกมาเนี่ยประเทศเป็นยังไงบ้าง ผมก็บอกว่าประเทศก็โอเค เศรษฐกิจก็โอเครายได้ก็โอเค คนก็บอกเฮ้ยจะโอเคได้ไงจะไม่มีกินอยู่แล้วผมก็บอกว่าโอเคภาษาไทยแปลว่าอะไรแปลว่าตกลงนี่ไงอะไรที่เคยดีก็ตกลงตกลงตกลงเศรษฐกิจก็ตกลงตกลงรายได้ก็ตกลง ผมเห็นมีเพิ่มขึ้นอยู่สองอย่างเท่านั้น คือหนี้สินของพ่อแม่เรากับจำนวนสลิ่มที่กลับใจอะ แค่นั้นครับ อย่าว่าแต่นายก คนบอกนายกแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดความเหลื่อมล้ำ ผมบอกว่าผมไม่เถียงเพราะตอนนี้ไม่ว่าแดงก็เหลืองก็จนชิบหายเท่ากันหมดแล้วครับ และผมอย่าว่าแต่ท่านนายก น้องของท่านนายกผมก็รัก พลเอกปรีชาจันทร์โอชา เราจะมีน้องนายกคนไหนที่มองการไกลได้ขนาดนี้ รู้ว่าโควิดจะมาก่อนถึง6 ปีแก work from home ก่อนเพื่อนเลย ประชุมสนทเนี่ยประชุม400 ครั้งแกลาไปแล้ว394 ครั้ง อย่าว่าแต่ท่านนายกหรือน้องท่านนายกแม้แต่รองนายกผมก็รัก พลเอกประวิตรจันทร์โอชาเนี่ยคนในดวงใจ แกน่ารักครับแกเป็นคนซื่อเดินลงจากรถก็ตุ่มตะตุ่มตุยน่ารัก วันหนึ่งขโมยโอ่งราชบุรีไปแขวนไว้ น่ารักครับ แล้วแกเป็นคนซื่อๆนะคนทำอะไรแกก็ตอบไม่รู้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 
ในสภากันนะยังหลับเลย
ถูก นักข่าวถามผิดไปถามนายกไปถามรองนายกก็รู้อยู่ว่าท่านนั่งหลับในสภาแต่จะรู้เรื่องได้ยังไง ถูกไหม อย่าว่านะครับอย่าว่าท่านนะท่านรองนายกผมรักนะ ท่านรองนายกประวิตรเนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณต่อจิตใจของผม เวลาที่ผมเรียนเหนื่อยเวลาที่ผมทำงานหนัก เวลาที่ผมท้อแท้ผมเห็นรูปพลเอกประวิตรผมจะมีกำลังใจ พอมองดูว่าขนาดไอ้คนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างมึงเป็นรองนายกได้กูก็ไม่อยากไปโตได้ และลูกท่านรองนายกหาง่ายครับเดินเข้าไปในครัวท่านจะมีหน้าอยู่ตามฉลากซีอิ๊วขาว หาง่ายครับ แต่นั้นอย่าว่าท่านนะขอเลยขอตรงนี้เลยอย่าว่าท่านนะ ผมรักทุกท่านเลยครับและผมสงสาร อยากให้ท่านไปพัก ท่านเหนื่อยแล้ว อายุอานาก็เท่าไหร่แล้วก็เหนื่อยแล้วกลับไปพักผ่อนยาวๆไม่ต้องมาแล้วกลับไปพัก หลายคนบอกว่าเฮ้ย ลุงพวกนี้กลับบ้านไปเลี้ยงหลานผมบอกว่าอย่าใช่นะ ถ้ากลับบ้านไปเลี้ยงหลานเนี่ยผมสงสารหลานท่าน คิดดูหลานท่านต้องเจออะไรบ้าง คนหนึ่งก็ขี้หงุดหงิดอีกคนหนึ่งก็ไม่รู้อะไรจ้องแต่จะยืมนาฬิกา ดังนั้นเนี่ยเท่ากับว่าเป็นการทำร้ายเยาวชนนะ ให้ท่านอยู่บ้านเฉยๆนอนติดเตียงไป หลายคนบอกว่าเฮ้ยแชมป์มาพูดตรงนี้เนี่ยไม่กลัวเหรอวะ ซ้ายก็สถานีตำรวจขวาก็ค่ายทหาร ผมก็บอกจะกลัวอะไรทำไม ทหารตำรวจก็คนราชบุรีเหมือนกัน เราในที่นี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องเป็นตำรวจ เราในที่นี้ก็มีพ่อแม่พี่น้องเป็นทหาร เราในที่นี้ก็ล้วนแต่เป็นลูกหลานตำรวจทหารด้วยกันทั้งนั้น อุ้ยชอบจัง เสียงแต่นมากเลย ดังนั้นเราเป็นคนราชบุรีด้วยกันหวังว่าพวกท่านจะไม่จับลูกหลานของท่านเพื่อเอาใจเจ้านายของท่านหรอกครับ จริงอยู่ที่เราไม่ได้เป็นเจ้านายท่านแต่เราเป็นเจ้าของประเทศ คิดดูอะไรใหญ่กว่ากัน ดังนั้นเนี่ย ผมบอกตรงๆว่าผมเข้าใจนะพี่ๆตำรวจพี่ๆสหพี่ๆปกครองทั้งหลาย เข้าใจว่าท่านปฏิบัติตามหน้าที่ เข้าใจว่าท่านได้รับคำสั่งมาวันนี้ท่านทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมมากขอเสียงปรบมือให้กับตำรวจทหารในที่นี้หน่อยครับ ชื่นชมขนาดนี้หวังว่าคงไม่รวบกันหลังเวที นะฮะ สุดท้ายแล้วจะลงแล้ว หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจว่าทำไมเราถึงออกมา แต่หลายคนครับบอกว่าเข้าใจประเทศนี้มันแย่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่เป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ย ทำไมมีหน้าที่เรียนไม่ไปเรียน มายุ่งกับการเมืองทำไมการเมืองสกปรก กูยุ่งกับการเมืองเนี่ยไม่กลัวเสียอนาคตหรืออย่างไร ผมบอกตรงๆจากใจ เด็กและเยาวชนอย่างเราเนี่ย ล้วนต้องการอนาคตที่สวยงาม เรามีความหวังและเรามีความฝัน ฮะ อ้าวชิบหายไม่ดับ ถ้าผมตะโกนทุกท่านจะได้ยินไหม จะบอกว่า แม่จะพอแล้ว เด็กอย่างเราก็มีความฝัน และเราก็ต้องการจะทำให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง แต่ท่านลองมองย้อนดูกับประเทศตอนนี้ ไหนกันเล่าอนาคตที่สวยงามที่รอเราอยู่ ไหนเล่าอนาคตที่ท่านบอกว่า ท่านทำเพื่ออนาคตของลูกหลาน มันไม่มีครับ มันมืดมนไปหมด พวกเราเป็นอนาคตที่กำลังจะเติบโตเข้าสู่วัยทำงาน ไหนล่ะครับอนาคตในวัยทำงานที่เราต้องการ มันไม่มีเลยครับตั้งแต่รัฐบาลนี้มา มันไม่มีเลยครับ เด็กอย่างเราเนี่ยหัวใจก็ทำด้วยเนื้อ มันก็เจ็บเป็น มันก็ปวดเป็น มันเจ็บปวดที่เห็นความฝันที่ตัวเองคิดความฝันที่ตัวเองต้องการมันพังทลายลงต่อหน้า มันไม่มีหรอกครับใครที่จะเอาความฝันของเรามาประเคนให้ มีแค่เรา มีแค่พวกเราเท่านั้น ที่จะทำความฝันของเราให้เป็นจริง แต่เราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้ยังไง ในเมื่อโครงสร้าง แต่เราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริงได้ยังไง ในเมื่อโครงสร้างสังคมมันผุพังแบบนี้ พวกเราไม่อยากออกมาครับเราก็อยากเรียนเฉยๆเหมือนกันแต่เราจำเป็นต้องออกมา เราจำเป็นต้องออกมาและเราจำเป็นต้องออกมา เพื่อทวงคืนอนาคตเพื่อทวงคืนโอกาสเพื่อทวงคืนความฝันและเพื่อทวงคืนชะตากรรมที่เราจะเป็นคนกำหนดชีวิตเราเองครับ ไม่มีแล้วแสงใดในโลกหน้า ทหารเท้าก้าวเก่งแห่งหนุ่มสาว ไม่มีแล้วแสงใดในแสงดาวจะสกาวเข้าแสงแห่งเยาวชนครับ
คุณปารีณาคิดเห็นอย่างไรกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมเคลื่อนไหวไล่รัฐบาล
อยากให้ นักเรียนนักศึกษาช่วยสวมใส่หน้ากากเวลาออกมาชุมนุมกัน แล้วก็ อยากให้นักเรียนนักศึกษา เคารพ สิทธิของผู้อื่น แล้วก็ไม่ทำผิดกฎหมาย ไม่อยากให้นักเรียน ใช้คำหยาบ คายดูถูกดูหมิ่นพระมหากษัตริย์ หรือผู้อื่น เพราะว่ามันเป็นการ ละเมิดสิทธิตามรัฐธรรมนูญนะคะ อยากให้น้องๆหยุดจับจ้วงพระมหากษัตริย์ค่ะ
คิดว่ามีคนชักใยอยู่เบื้องหลังหรือไม่
มีแน่นอนค่ะ ก็เป็นพฤติกรรมเดิมๆนะคะ เป็นพฤติกรรมของ คนแพ้ที่ไม่ยอมแพ้ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นมา ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ไม่คิดว่าครั้งนี้นักการเมืองจะใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือ นะคะ เพราะที่ผ่านมาก็มีการเผาบ้านเผาเมือง มีการทำร้ายร่างกาย มีคนตาย มีคนบาดเจ็บ ครั้งนี้ก็เป็นการ เป็นจุดเริ่มต้นของการใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือค่ะ ก็ถือว่าแย่มากนะคะ ก็อยากให้คนแพ้ยอมรับ ความพ่ายแพ้ แล้วก็ขอให้ลงสู่สนามเลือกตั้งในครั้งหน้า และหวังว่าจะชนะการเลือกตั้งด้วย ประชาธิปไตยนะคะ เป็นอยู่ภายใต้กฎหมายไม่ใช่กฎหมู่แบบนี้
อยากฝากเตือนอะไรไปถึงนักศึกษาที่ออกมาชุมนุมโดยเฉพาะเรื่องจาบจ้วงสถาบัน
น้องๆทุกคนเนี่ย เวลาเสพโซเชียลอะค่ะ ช่วยเสพด้วยวิจารณญาณนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโซเชียลหรือครูบางคนในโรงเรียนเนี่ย เขากำลังใช้น้องๆเป็นเครื่องมือ แล้วน้องเองเนี่ยก็ยังมีอนาคตอีกเยอะ อย่าให้ ตัวเองเป็นเครื่องมือแล้วก็ทำลายอนาคตตัวเองไป เพราะว่าถ้าน้องทำดีทำไมเบลอหน้าคะ
หากคิดว่ามีคนชักใยอยู่เบื้องหลังอยากฝากอะไรไปถึงบุคคลเหล่านั้นไหม
ค่ะ อยาก ให้เขาช่วยไปบอกแม่เขาให้คืนที่ดินเพิ่มอะค่ะ เพราะเดิมคืนมา500ไร่อะค่ะ ตอนนี้เหลืออยู่ 3,000 ไร่ นะคะ ก็อยากคืนให้หมด แล้วก็ อยากให้เขาหยุด เพ้อฝัน หยุดการกระทำที่สกปรก นะคะ แล้วก็คืนอนาคตเด็กให้กับเยาวชน
วันนี้มีการจัดชุมนุมที่ราชบุรีมองอย่างไรกับการเคลื่อนไหวครั้งนี้
เป็นการเคลื่อนไหว ที่มีมากันอย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชน ไม่ทั้งหมด เพราะว่าวันนี้ก็มี กลุ่มเยาวชนไม่ว่าจะเป็นอาชีวะช่วยชาติ หรือวันนี้ในพื้นที่เองก็มี ช่องพรานช่วยชาตินะคะ ซึ่ง มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าไม่ใช่ว่าเด็กทุกคนเนี่ยจะ มีพฤติกรรมอย่างนั้นนะคะ แต่ก็อยากให้สังคมให้อภัยเยาวชนทุกคนที่ หลงผิดไปด้วยอะค่ะ
หากในการชุมนุมวันนี้มีการปราศรัยพาดพิงคุณปารีณา จะดำเนินการอย่างไรกับกลุ่มนักเรียนนักศึกษา
ก็ โอเคค่ะ